โรงเรียนบ้านโนนข่าประชานุเคราะห์ ภูมิใจนำเสนอ วีดิทัศน์แนะนำโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนข่าประชานุเคราะห์ ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านโนนข่า หมู่ที่ 5 ตำบลโนนข่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น มีนางยุวลีงบกระโทก เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา เขตบริการของโรงเรียน เขตพื้นที่การปกครอง จำนวน 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโนนข่า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 42 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการครู 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน 1 คน นักการภารโรง 1 คน จุดเด่น ด้วยโรงเรียนบ้านโนนข่าประชานุเคราะห์ มีอาคารเรียนหนึ่งหลัง ง่ายต่อการบริหารจัดการ โรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้รับความร่วมมือจากชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโนนข่าประชานุเคราะห์เป็นอย่างดี มีการระดมทุนเพื่อพัฒนา โดยชุมชนเป็นแกนนำในการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาทุกปี จุดควรพัฒนา สภาพห้องน้ำทรุดโทรมในช่วงเวลาฝนตก พื้นของบริเวณรอบห้องน้ำมีสภาพลาดเอียงทำให้เกิดน้ำขัง ต้องได้รับการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารเรียนบางส่วนยังไม่มีฝ้าเพดาน ควรได้รับการพัฒนา และยังไม่มีรั้วกำแพงด้านข้างของโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงต่อทรัพย์สินทางราชการ การดำเนินการบริหารจัดการ 1. ข้าพเจ้าได้ดำเนินการทาสีอาคารเรียนใหม่ เพื่อให้โรงเรียนมีสภาพบรรยากาศที่สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน 2. ข้าพเจ้าได้ดำเนินการปรับดินสนามเปตอง ให้กลับมาใช้งานได้ เพื่อส่งเสริมความสามัคคี สร้างการมีส่วนร่วมให้นักเรียนและบุคลากร ชุมชนได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพกายและใจที่ดี 3. ข้าพเจ้าได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์โดยตัดกิ่งไม้รอบๆบริเวณโรงเรียน เพื่อทัศนียภาพให้สวยงาม และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ที่เข้ามาใช้บริการในโรงเรียน 4. ข้าพเจ้าได้ดำเนินการติดธงชาติ ติดธงสัญลักษณ์ จัดทำป้ายนิเทศ ตกแต่งป้ายโรงเรียน เพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความเหมาะสม 5. ข้าพเจ้าได้ดำเนินการติดไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างในอาคารเรียน เพื่อลดจุดเสี่ยง มีความปลอดภัยในทรัพย์สินของทางราชการ และช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า 6. ข้าพเจ้าได้ดำเนินการติดกล้องวงจรปิด เพื่อช่วยตรวจสอบรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักเรียน และผู้ปกครองหรือผู้ที่เข้ามาใช้บริการ สามารถดูครอบคลุมทุกจุดเสี่ยงในโรงเรียนได้ 7. ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มเติมความรู้ทักษะ ประสบการณ์ และการปรับเปลี่ยนทัศนคติของบุคลากร ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 8. ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ช่วยพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ทั้งด้านความรู้ ทักษะและเจตคติ และทั้งด้าน IQ EQ ซึ่งจะนำไปสู่ความเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข การดำเนินการของงบประมาณสนับสนุน 1. ข้าพเจ้าดำเนินการของงบประมาณสนับสนุน ซ่อมแซมฝ้าเพดานอาคารเรียนจำนวนเงิน 100,000 บาท 2. ข้าพเจ้าดำเนินการของงบประมาณสนับสนุน ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมจำนวน 79,000 บาท 3. ข้าพเจ้าดำเนินการของงบประมาณสนับสนุน ปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนจำนวน 149,292 บาท ข้าพเจ้า นางยุวลีงบกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนข่าประชานุเคราะห์ ขอขอบคุณค่ะ